สวัสดีค่ะ แฟนๆของช่องตลาดข่าวทุกท่าน วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับประเด็นที่จะมาพูดในวันนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นบทเรียนให้กับสื่อสังคมโซเชียล โดยเฉพาะกลุ่มของทางพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อาจจะมีความรักและปรารถนาดีจนเกินไปจนกลายเป็นดาบสองคมนั่นเองค่ะวันนี้นะคะจะพามาย้อนฟังกับทางลุงเปิ้ลที่ได้มีการออกมาพูดไว้ เสียงเตือนนี้จากทางลุงเปิ้ลที่หลายๆคนรู้กันดีว่าเป็นใคร พูดถึงความรักที่ต้องมีขอบเขตกับทางต้นข้าวสุปรียา หลายท่านนะคะอาจจะคุ้นเคยกับทางลุงเปิ้ลบุคคลที่คอยดูแลแล้วก็สนับสนุนน้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินสาวน้อยมากความสามารถที่ครองใจแฟนๆทั่วประเทศด้วยความใกล้ชิดและเห็นเหตุการณ์ต่างๆมาโดยตลอด ลุงเปิ้ลจึงได้ออกมาส่งสารเตือนใจและฝากถึงเหล่า เอฟ ซี ที่แฟนคลับหรือคนที่รักน้องติดตามน้องนั้นอย่างเหนียวแน่น ประเด็นหลักที่ทางลุงเปิ้ลเน้นย้ำคือเรื่องของความเยอะเกินไปในบางเรื่องของแฟนคลับนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งกลายเป็นผลกระทบโดยตรงต่อทางน้องต้นข้าวเองแม้ว่าความรักความปรารถนาดีจะเป็นสิ่งสวยงาม แต่เมื่อมันก้าวล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวและการตัดสินใจของน้องเกินไป ผลกระทบนี้มักจะไม่สวยงามมากนักค่ะทุกคน จะพามาย้อนคำพูดของทางลุงเปิ้ลนะคะ ที่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าลุงเปิ้ลนั้นได้มีการพูดว่าอย่างไรค่ะ
แล้วก็อย่าไบโพล่ากันเยอะเพราะว่าแม่น่ะลุงแบบว่าพวกเธอบางทีก็เยอะนะอย่าไบโพล่าเยอะ ทุกแรงกดดันที่พวกคุณเป็นไม่ว่าใครสุดท้ายมันไปโหลดที่ต้นข่าวนึกออกไหมดังนั้นคุณต้องทำเป็นทำตัวเป็นพ่อแม่ที่ใจดีหน่อย อย่าเยอะกับน้องมากเข้าใจอยู่ว่าแฟนคลับส่วนใหญ่น้องเป็นพวกหกสิบเจ็ดสิบอะไรแบบนี้ขึ้นไปไอ้ความเป็นห่วงน่ะมันต้องมีความพอดีมากถ้ามันถ้ามันเยอะไปอ่ะนั่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ริบบิ้นสีดำก็ไม่ได้ผมสั้นผมยาวก็ไม่ได้ดราม่าทุกวันแบบนี้โหลดทุกโหลดทุกอย่างมันจะไปลงที่ไอ้ต้นข้าวถูกไหมเบาได้เบา เบาได้เบาสงสารมันหน่อยคุณอย่าลืมว่าทุกแรงกดดันมันไปโหลดที่ตัวเขาเพราะว่าแม่ก็พยายามเป็นกำลังใจให้น้องอย่าอย่าอย่าสร้างปัญหาให้น้องเยอะเป็นผู้ชมที่ดีเป็นพ่อแม่ที่แบบน่ารักดูห่างๆอะไร
นี่คือคำพูดของทางลุงเปิ้ลที่ได้ออกมาเตือนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นความจริงที่ว่าแฟนคลับหลายต่อหลายท่านนั้น มักจะเข้ามามีบทบาทในการแนะนำและสั่งการในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมการแสดง แม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวของน้องเอง ซึ่งในบางครั้งสิ่งแนะนำเหล่านี้อาจจะเกินขอบเขตของการเป็นแฟนคลับที่ดีนั่นเองค่ะทุกคน คือต้องย้ำเตือนเลยนะคะว่ารักน้องได้แต่ต้องให้น้องได้หายใจด้วยตนเอง นั่นคือแก่นของสิ่งที่ลุงเปิ้ลนั้นอยากจะสื่อค่ะ ผลกระทบที่มันส่งผลต่อทางน้องต้นข้าว เมื่อความหวังดีเกินไป เกินความจำเป็น ทำไมการก้าวก่ายของ เอฟ ซี จึงเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับประเด็นนี้นะคะก็มีการชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ผลกระทบความรักที่มากเกินไป มักจะมาตกที่ตัวน้องต้นข้าวโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นดราม่าต่างๆ เมื่อน้องไม่ได้ทำตามสิ่งที่แฟนคลับชี้แนะ อาจจะนำไปสู่การเกิดดราม่า การวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ ซึ่งการแสดงความกดดันนั้นทำให้น้องไม่สบายใจนั่นเองค่ะ การสูญเสียความเป็นตัวเองในตัวของต้นข้าว นี่คือผลกระทบที่น่ากังวลใจที่สุดที่ลุงเปิ้ลนั้นได้ออกมาเตือน ว่าการที่แฟนคลับได้เข้ามาชี้แนะแนะนำในทิศทางของน้องมากเกินไป อาจทำให้น้องต้องพยายามทำตามสิ่งที่คนรอบข้าง จนกระทั่งอาจจะไม่เหลือความเป็นตัวเองอีกต่อไปนั่นเอง หลายๆคนอย่าลืมไปว่าน้องต้นข้าวเกิดและดังมาจากความเป็นธรรมชาติ ที่ทำให้แฟนๆนั้นได้เห็นเสน่ห์ของเธอ หลงรักในตัวน้องต้นข้าวตั้งแต่แรก สิ่งนี้อาจจะค่อยๆหายไปภายใต้ความคาดหวังของทาง เอฟ ซี นั่นเองค่ะ หลายๆคนน่ะ รวมถึงแฟนคลับด้วยนะคะ ที่อยากเห็นน้องเติบโตอย่างมีความสุขด้วยตนเอง ในเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ารักต้องรักอย่างเข้าใจ ให้เกียรติและให้พื้นที่นั่นเองค่ะ จากบทความเป็นคำเตือนของทางลุงเปิ้ลที่ได้ออกมาพูดครั้งนี้ ไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างต้นข้าวกับแฟนคลับ แต่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่ออกมาจากความห่วงใยอย่างแท้จริงนั่นเอง การรักใครคนหนึ่งนะคะทุกคนมันบริสุทธิ์ใจได้คือการสนับสนุนให้เขาได้เติบโตในเส้นทางของตัวเอง โดยเรานั้นนะคะก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆก็พอค่ะทุกคนนี่คือสิ่งที่ดีมากๆเลย แฟนคลับทุกท่านน่าจะเข้าใจดี การรักใครสักคนนะคะอย่างบริสุทธิ์ใจคือการสนับสนุนให้เขาเติบโตด้วยเส้นทางตนเอง ถึงเวลาเราทุกคนโดยเฉพาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จะต้องทบทวนขอบเขตของความรักความหวังดีที่มีต่อศิลปินที่เรารักแล้วล่ะค่ะทุกคน การให้พื้นที่ให้อิสระการตัดสินใจ และการยอมรับในการเป็นตัวเองของต้นข้าว นี่คือของขวัญที่มีค่าที่สุดที่สามารถมอบให้น้องได้นะคะ เพื่อให้น้องได้โลดแล่นในวงการบันเทิงและเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มเปี่ยม ไปด้วยความสุขและศักยภาพความเป็นเธอเอง หวังว่าสิ่งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่กำลังเห็นในตอนนี้คือมันมีกระแสออกมาต่างๆนานาด้วยตัวต้นข้าวเองไม่ทราบอะไรเลยแต่จะมี เอฟ ซี บางกลุ่มย้ำว่าบางกลุ่มนะคะที่มีพฤติกรรมเดิมๆทำให้มันเสียหายกลายเป็นดราม่าระอุมานักต่อนักแล้วคำพูดที่ลุงเปิ้ลได้ออกมาเตือนออกมาพูดไว้นี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแล้วอยากเอามาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งให้ทางพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ยังไม่ได้ฟังได้มาฟังกันอีกครั้งซึ่งทุกคำที่มีการพูดออกไปนะคะมีการไตร่ตรองแล้วก็กลั่นกรองมาอย่างดีเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจในบริบทนี้ในตัวน้องต้นข้าวสุปรียาแล้วน้องนั้นอายุเพียงแค่สิบสามขวบเท่านั้นทุกอย่างมีการผ่านผู้ใหญ่หมดนะคะทุกการตัดสินใจเชื่อว่าหลายๆท่านถ้าติดตามน้องไปนานๆจะต้องมีบริบทในความเข้าใจในตัวของต้นข้าวมากกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะทางแอดมินตลาดข่าวนะคะได้มีการนำข้อมูลมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังไว้ประมาณนี้หากท่านใดนะคะมีความสงสัยในเรื่องใด หรือมีความผิดพลาดในตรงไหนนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยทางด้านแอดมินนะคะได้มีการตามอ่านตามตอบกลับแทบทุกคอมเมนต์นั่นเองค่ะเราจะนำความผิดพลาดนะคะในแต่ละคลิปแต่ละคลิปมาปรับปรุงเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างมีคุณภาพและยังคงประสิทธิภาพไว้เช่นเดิมค่ะยังไงก็ฝากส่งกำลังใจให้ทางสาวน้อยต้นข้าวสุปรียาแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอยสนับสนุนน้องและออกมาพูดถึง เอฟ ซี นะคะที่รักน้องด้วยใจจริงเชื่อว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะในประเทศไทยยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ